สวัสดีค่ะ ช่อง Lanin Cha สี่สองแปดเก้า ยินดีต้อนรับ พบกับการดูดวง สิบ เรือน ปักแรกของเดือนธันวาคม คำทำนายตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายภาพรวมให้กับบุคคลจำนวนมากนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่สิบเรือนของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ไพ่สิบเรือนจะบอกเรื่องการงานการเงินสุขภาพแล้วก็ความรักไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันจันทร์เนี่ยขึ้นสี่ดาบ ต้องเตือนเรื่องสุขภาพมาก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ เพราะไพ่ดาบเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แทนอุปสรรคแทนปัญหา เมื่อมาเป็นตัวตนของเจ้าชะตาคนวันจันทร์ ให้ระวังเรื่องสุขภาพเอาไว้ก่อน ล้มหมอนนอนเสื่อเจ็บเล็กเจ็บน้อย การป่วยไข้ไม่สบายอันเกิดจากกระดูกและฟันอะไรพวกนี้นะคะ ไปทำบุญลงศพสักหน่อย ปล่อยชีวิตสัตว์ก็ได้ค่ะ เพื่อจะได้มาแก้ในตัวดวงเนาะ ช่วงนี้จะทำอะไรก็ขอให้มีความระมัดระวัง เดินทางไปไหนก็ตรวจสอบเช็คเส้นทางการเดินทางให้ดีๆ ระวังตัวเอง หกล้มหกลุก ซุ่มซ่ามเตะโน่นเฉียวนี่ มันจะเจ็บจากอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ ขอให้มีความระมัดระวังสักนิดนึง มาดูเรื่องการเงินบ้าง ตำแหน่งกระดุมพระเนี่ยขึ้นเจ็ดดาบ เมื่อตำแหน่งไพ่ การลักการขโมยเนี่ยไพ่เจ็ดดาบมันเป็นไพ่การลักการขโมยมาอยู่ในตำแหน่งเรื่องการเงิน แล้วไพ่ใบนี้มันแทนการหลอกลวงล่อลวงด้วย ดังนั้นเรื่องการเงินการทองใดๆของชาววันจันทร์ในช่วงนี้นะคะ วางแผนไว้ให้ดีๆ อย่าวางทรัพย์สินอันมีค่าไว้เลอะเทอะ เอาไว้เผลอเลอหลงลืม มีสิทธิ์จะถูกโจรกรรมได้ เพราะไพ่เจ็ดดาบมันไพ่เป็นสัญลักษณ์แทนคนลักคนขโมย และถ้าหากไปร่วมลงทุนอะไรกับใคร ใครชวนไปทำโน่นสิ ลงทุนห้าร้อยได้ สามพัน นะ อะไรอย่างเงี้ย อย่าหลงเชื่อค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่หลักทรัพย์เป็นเจ็ดดาบ ถ้าเราไม่ไปลักของเขา เขาก็จะลักของเรา ส่วนใหญ่มันขึ้นในด้านการเงิน เราจะเสียทรัพย์ไปกับการถูกหลอกลวงต้มตุ๋นลักขโมยมากกว่า อาจจะมีเรื่องให้ใช้ไปกับเรื่องการพนันใครชอบเรื่องเสี่ยงอย่าเลยนะคะเมื่อไหร่ที่ไพ่เจ็ดดาบมาอยู่กับตัวไอ้เรื่องการเสี่ยงโชคไม่ค่อยเป็นคุณสักเท่าไหร่จะให้คุณไปกับการทำงานมากกว่านะคะ มาดูตำแหน่ง สหัชชะการดีลงานประสานงานสื่อโซเชียลงานออนไลน์แล้วตำแหน่งเนี้ยมันทำสหัชชะมันแทนเรื่องญาติพี่น้องเพื่อนฝูงผู้คนที่อยู่รอบข้างรอบตัวเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมงานเอาตัวเพื่อนบ้านเพื่อนเพื่อนร่วมงานคนที่อยู่รอบข้างก่อนถ้าขึ้นสามดาบอาจจะได้ยินข่าวที่ไม่ค่อยดี เกี่ยวกับญาติพี่น้องคนใกล้ตัวนะคะอาจจะมีข่าว งานศพหรือว่ามีเรื่องเสียอกเสียใจอกหักรักคุดมาปรึกษาให้เราได้ฟัง อาจจะมีเรื่องทุกข์ใจของญาติของคนใกล้ชิด แว่วมาเข้าหูทำให้เราพลอยทุกข์พลอยกังวลตามเขาไปด้วยนะคะเพราะตัวคุณเองก็เป็นสีดาบก็ ไม่ค่อยสบายเนื้อไม่สบายตัวเท่าไหร่แล้วยังมีได้ยินข่าวเรื่องญาติก็อาจจะทำให้ ดาวลงไปอีก ช่วงนี้ถ้าหากจะเดินทางไปไหน ระยะสั้นๆนะคะ จากนี่ไปปักซอยอะไรพวกนี้เพราะเมื่อไพ่สามดาบมันมาสถิตมันแทนการ เคลื่อนย้ายสัญจรที่ไม่ได้ไกลเท่าไหร่ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะเพราะมันผูกโยงไปหากันบอกล่วงหน้าไว้ก่อนเลย ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องอุบัติเหตุก็เอาเรื่องนี้ด้วยระวังเรื่องอุบัติเหตุ จากการเดินทางระยะสั้นๆนี่แหละค่ะไอ้ว่าไปแค่นี้ไม่เป็นอะไรหรอกหมวกกันน็อกไม่ใส่ก็ได้อ่าไม่ได้แล้วนะต้องมีความละเอียดรอบคอบ แล้วตำแหน่งนี้มันแทนเรื่องการโซเชียลงานออนไลน์ปล่อยคอนเทนต์การดีลงานประสานงานขึ้นสามดาบมาปักกับตัว สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อาจจะมีเรื่องการค้าการขายที่พลาดเป้าไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ก็คือเหมือนรับปากไปแล้ว ส่งของไปแล้วไม่เซ็นรับอะไรประมาณนี้นะคะ สั่งของออเดอร์ปังๆเลยสั่งกันเยอะแยะเสร็จแล้วก็มีอาจจะมีการยกเลิกมีการ cancel อะไรแบบนี้ก็ได้ ถ้าอย่างไรคุณยังไม่ได้ส่งสินค้าไปก็ลองหามาตรการการรองรับนะ มันจะมีเรื่องพลาดเป้าไม่คาดคิดไม่คาดฝันอาจจะเลื่อนการนัดรับอะไรพวกนี้ก็ได้มีการลดออเดอร์หรือมีการปฏิเสธสินค้า ถามว่าร้ายแรงหรือไม่ก็พอให้ได้ ปวดเศียรเวียนหัวนะคะ ถ้ารู้ล่วงหน้าแล้วก็ safe safe อะไรไว้บ้างก็ดีนะคะกระบวนการและขั้นตอนมันมีอยู่ก็ ทำให้มันครบให้มัน รอบเนาะเพราะแค่สิบห้าวันเองคุณมันไม่ได้หมายถึงตลอดชีวิตของการค้าขายออนไลน์ของคุณนะส่วนคนที่ปล่อยคอนเทนต์ดีลงานประสานงานช่วงนี้จะเจอคนที่ใช้คำพูดไม่ดีเหวี่ยงวีนเอาแต่อารมณ์ดีลกับใครอาจจะมีการเลื่อนการนัดการคาดเคลื่อน ความไม่สมประสงค์ไม่ได้ดังใจมันเกิดขึ้นนะคะเพราะสามดาบมันเป็นไพ่ที่แทงปักอกแต่ไอ้ไพ่สำรับเนี้ยเขาไม่ได้ใช้สัญลักษณ์นี้ ใช้เป็นคนหันหลังให้กันบึ้งตึงให้กันไม่สบอารมณ์กัน มันเป็นตัวบอกว่าการดีลการประสานงานอาจจะมีปัญหา แล้วมีสิบดาบมาตกอยู่ในตำแหน่งความสำเร็จอีกต่างหาก ดังนั้นช่วงนี้มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนนะคะ วางแผนรับมือไว้เลยค่ะ ความสำเร็จมันมีให้เห็นอยู่ แต่มันเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์นั่นแสดงว่าไอ้ความสำเร็จที่ว่าเนี่ยคาดคะเนมากไม่ได้ ช่วงนี้จะเจอคนอาร์ตเยอะติดมาก ศิลปินเลือดศิลปินพลุ่งพล่าน อาจจะสาดอารมณ์ใส่เราทำให้เราต้องสงบปากสงบคำไฟมากไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวเองเป็นสี่ดาบไฟมากแล้วเจ็บตัว มาดูคนทำงานประจำบ้าง ท่านใดที่ช่วงนี้ว่างงานตกงานแล้วจะรองานรอการเรียกตัวอาจจะไม่ได้สมใจสักเท่าไหร่นะคะ ไอ้งานที่เรียกเข้ามาอาจจะเป็นงานที่คุณไม่ถนัด อาจจะเดินทางไกลเกินไป เพราะว่า The Tower มันเกิดขึ้นในกรรมะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่มันขึ้นเก้าเหรียญ นั่นแสดงว่าอาจจะมีการเรียกมาล่ะ แต่สุภะแปลว่าหน้าที่การงานของคุณกลับขึ้นสิบดาบ นั่นแสดงว่างานที่ว่านี้อาจจะไม่ตรงจุดไม่ตรงเป้าประสงค์ของคุณ ไปทำแล้วทดลองแล้วอาจจะอยู่ได้ไม่ได้ เอ่อ อยู่ได้ไม่ทนนะ สำหรับคนที่รองานรอการเรียกตัว ส่วนท่านใดที่มีงานประจำทำอยู่ ช่วงนี้เขาเรียกว่างานหนักงานหินนะคะ มีความผิดพลาดในหน้าที่การงาน บางคนอาจจะผิดพลาดมากจนกระทบกับตำแหน่งที่ตัวเองรักษาอยู่ตัวเองครองอยู่ อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเพราะความผิดพลาดนี้ก็ได้ ขอให้ใจเย็นๆนะคะ ใช้สติ สิบห้า วันนี้มันน่าจะประคองทรงได้ แต่ถ้ามันเหลือบากกว่าแรง แล้วเรามองเห็นว่ามีเขามีลางจะเป็นแบบนี้ ก็โปรเทคตัวเองไว้ให้มากๆเนาะ ระมัดระวังอุบัติเหตุในการทำงานด้วย อุบัติเหตุที่ว่าใครคุมเครื่องจักรก็ต้องระวังด้วยนะคะ ใครทำงานกับการขับรถขับราอะไรพวกนี้ก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วย เพราะตอนนี้มันความไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ในหน้าที่การงาน เกิดขึ้นค่อนข้างแรงหน่อยสำหรับชาววันจันทร์ ความเปลี่ยนแปลงที่ว่าเป็นทั้งย้ายงาน เป็นทั้งการงานมีปัญหา โปรเจกต์งานไม่สำเร็จ มีอุปสรรค ต้องล้มเลิก ล้ม เอ่อ ต้องเริ่มทำใหม่ เมื่อหน้าไพ่เป็นแบบนี้ทั้ง The Tower สิบดาบ ไปทำบุญลงศพนะคะ สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาการประเรียนมาเสริมตัวเอง หรือไม่เช่นนั้นไหว้พระสวดมนต์อยู่กับตัวเองสักนิดนึง เพราะสุภะถ้าเป็นสิบดาบ บุญทานบารมีเร่งทำค่ะ เพื่อมาเสริมทำให้ตัวเองเนี่ย มีบุญขึ้นมามันหนุนตัวเองสักเนี่ยสักหน่อยนึงอย่างน้อยๆก็ได้สติขณะที่ทำบุญหรือขณะที่ไหว้พระนะแนะนำอย่างนี้จะดีกว่า ส่วน เรื่องงานวางแผนรับมือให้ดีๆหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าแผนกช่วยเหลือได้บอส หรือเจ้านายเจ้าของบริษัทเลยอะไรพวกนี้ที่เป็นเจ้านายบิ๊กบิ๊กของโครงการนี้ของงานนี้ของบริษัทเนี้ย อาจจะไม่ปลื้มคุณแต่คนที่จะช่วยเหลือคุณได้ก็คือหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าแผนก แล้วก็ลูกจ้างลูกทีมอะไรพวกนี้นะคะ ถ้ามีงานอะไรเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือแต่จะไปหวังพึ่งเพื่อนร่วมงานคงได้ไม่เต็มที่รังแต่จะเป็นขี้ปากเสียมากกว่า มาดูเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้าน ระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ผู้ชายภายในบ้านนะคะ ผู้ใหญ่ผู้หญิงแล้วก็ลูกหลานบริวารไม่มีอะไรน่าห่วงถ้าจะมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุหรือว่าการป่วยไข้แบบฉับพลัน แบบไม่ได้ทันตั้งตัวค่ะระวังเรื่องฟืนไฟเอาไว้ด้วยนะคะ มาดูเรื่องความรักบ้างสำหรับคนท่านใดที่มีคนรักคู่ครองคนคบคนคุยที่ชัดเจนตำแหน่งคู่รักคู่ครองปัตตนิเนี่ย ขึ้นเก้าถ้วย แล้วตัวเจ้าชะตาเป็นสี่ดาบช่วงนี้ถ้ามีปัญหาใดๆ เกิดขึ้น กระทบกระทั่งกัน คู่รักเขาไม่ได้ รู้สึกไม่ดีกับคุณนะคะเขาก็สบายใจเขาก็มีความสุขเขาก็แฮปปี้ของเขามีแต่คุณเองละอาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกน้อยใจรู้สึกเฟลทำไมช่วงนี้เขา เอ่อไม่ใส่ใจเราเท่าที่ควรเลย จริงๆเขาก็ใส่ใจในระดับหนึ่งแต่ช่วงนี้คุณอาจจะไม่รับรู้รับฟังอะไรแล้วถ้ามีปัญหาอะไรกัน มันออกแนวหลบหน้ากันนะคะพูดคุยกันไม่ได้ไม่กี่คำหรอก ถามคำตอบคำ อีกคนนึงก็ไม่ใช่นักตื้อสักเท่าไหร่นักแล้วก็ไม่ ไม่ใช่คนที่จะมานั่งโรแมนติกจ๋าอะไรขนาดนั้นเพราะเก้าถ้วยเนี่ย เป็นไพ่ความรักก็จริงนะ แต่เขาจะเป็นพวก สุขนิยมอ่ะเขาก็ดูแลตัวเองมีแฮปปี้ดี สนใจคุณไหมก็สนใจในระดับหนึ่งอาจจะไม่ละเอียดถี่ถ้วนขนาดนั้นแล้วตัวคุณเองก็พูดน้อยด้วยช่วงนี้ อาจจะมีอะไรหงุดหงิดในใจก็เลยทำให้การสื่อสารกันมันเสียเพราะไปไพ่แปดไม้เท้าเนี่ยมันไพ่การสื่อสารแล้วมันตกอยู่ในตำแหน่งที่เสียน่ะ ตัวนี้ก็แทนการสื่อสารสามดาบตกอยู่ในตำแหน่งที่เสียด้วยเช่นกันช่วงนี้มันพูดคุยอะไรมันอาจจะไม่เข้าหูนะคะถามว่าจะเลิกลาหย่าร้างไหมคู่รักเขาไม่เลิกกับคุณหรอกค่ะ คุณนั่นแหละจะเป็นคนเลิกกับเขาแล้วถ้ามีเรื่องมือที่สามนะเพราะเก้าถ้วยมันแทน ความสัมพันธ์ที่มันมีมากกว่าหนึ่งคนเจ้าชู้กุ้มกลิ่มปากว่ามือถึง เอ่อ friendly กับทุกคนจน เกินขอบเขตมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจไม่สบายใจถ้าหากมีเรื่องราวมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาจะหันไปเลือกใคร เขาไม่ทอดทิ้งคุณหรอกค่ะ ปัญหาใหญ่ย้อนกลับมาที่คุณ คุณอาจจะเป็นคนที่หมด หมดใจพอกันทีเหนื่อยแล้วเจ็บมาพอแล้วอยากรักษาแผลใจ แล้วก็น้อยใจมันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดยังรักอยู่ถามตัวเองว่ารักมากแค่ไหน ถ้ารักมากเขาไม่ได้ปฏิเสธคุณนะ ถ้าคุณลุกขึ้นสู้แล้วดึงความรักคืน คุณก็จะได้คืน แต่ถ้าคุณไม่อยากได้คืน คุณอยากจะเลิก คุณก็จะได้เลิก แต่เป็นการเลิกที่เลิกฝ่ายเดียวนะ อีกคนยังจะตามง้ออยู่ ก็ถือว่าชัดเจนนะสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครอง ส่วนคนโสดถามว่าจะมีความรักใหม่เข้ามาหรือไม่ มีเข้ามาค่ะ อยู่ที่คุณละอีกแล้วแหละ เพราะเมื่อเป็นสี่ดาบเนี่ยจะเขาเรียกว่ารักนวลสงวนตัวระวังเนื้อระวังตัว อาจจะเคยเจ็บมามาก และไอ้คนที่เข้ามาก็ดู friendly กุ้มกลิ่มปากว่ามือถึงเก้าถ้วยไม่ต้องห่วงหรอก เข้ามาเนี่ย ไม่ธรรมดา ลูกเล่นลูกฮาแพรวๆ อยู่ที่คุณน่ะ จะเปิดใจรับไหม เพราะคุณยังเข็ดขยาดอยู่ ถ้าคุณจะเก็บจะรับเอาไว้ก็ถือว่าคบได้นะคะ แต่คบอย่างมีความระมัดระวังสักนิดนึง เพราะเก้าถ้วยเนี่ย friendly เกินเบอร์ จะเลยเถิดไปถึงเจ้าชู้ด้วยซ้ำ แต่ถ้าคบก็คบได้ มีอีกคนนึงเข้ามาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ร้างนะ อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านความผิดหวังเรื่องครอบครัวมาก่อน คนนี้อาจจะมองคุณดูอยู่ไกลๆ แต่ไม่กล้าแสดงออกอะไรมาก เพราะเขาก็เห็นว่าคุณก็ไม่ได้แสดงออกอะไร คุณก็ยังมีช็อคขีดวงกลมให้ตัวเองอยู่ ไม่ให้ใครเข้ามาแตะต้องในขีดช็อคของคุณอยู่ เขาก็เลยยังระวังยังมองอยู่ แต่ถ้าคิดจะเปิดใจรับความรักใหม่ที่เข้ามาที่เป็นลักษณะพ่อม่ายแม่ร้าง ก็ถือว่าใช้ได้ คนโสดภาษีดีกว่านะคะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่เอาใครในช่วงนี้ ก็ถือว่าอ่านครบทั้งสิบเรือนแล้วนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนอย่างไร คอมเมนต์ถามได้ค่ะ แต่ฟังให้มันถี่ถ้วนก่อนเนาะ แล้วค่อยถามหมอจะได้ตอบถูก เพราะว่าคุณฟังไม่ได้คำสองคำแล้วคุณมาถามหมอรู้สึกว่า โอ้นี่เขาไม่ฟังเราเลยเหรอ เนาะ ฟังสักนิดนึงไม่เข้าใจแล้วค่อยถาม ฟังมาถึงตรงนี้แล้วฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว การดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะ และที่สำคัญกรุณาจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะ หมอจะได้จัดสรรเวลาได้อย่างถูกต้อง ถ้าคลิปนี้พอมีประโยชน์กดแชร์ให้หมอนินด้วยนะคะ เพราะที่ผ่านมาหมอหายไป สาม เดือน สี่ เดือนเนี่ยก็ไปหาทุนในการทำคลิปละค่ะ ถ้าไม่ได้รับแรงสนับสนุนจากผู้ชมช่วยกันแชร์คลิป เพื่อเพิ่มยอดวิว หมอก็คงต้องหายไปเพื่อหารายได้มาสร้างคลิปอีกรอบนึงนะคะ ยังไงก็ช่วยๆกันด้วย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ